เต็มตัว เวลาทำไปแล้วเนี่ยถ้ามันเมื่อยขาขยับได้นะแต่อย่าให้เสียงดังแล้วก็อย่าให้โดนเพื่อนนั่นแหละหลับตาลงไป คนที่เคยฝึกสมาธิสายไหนมาก็ให้ลืมไปก่อน อันนี้มันไม่เกี่ยวกับสายไหนแล้วบางคนฝึกสายนี้ก็เกลียดสายนี้ ฝึกสายนี้ก็เกลียดสายนี้ยั่วอะไรกันเงี้ยอันนี้ไม่เกี่ยวแล้ว ไม่เกี่ยวกับศาสนาไม่เกี่ยวกับศาสนาไหนเป็นคริสต์เป็นอิสลามก็สอนไปทั้งนั้นแหละนั่งได้หมดได้หมด จินตนาการไป นึก นักศึกษาจะนึกเรื่องอะไรของนักศึกษาแต่ว่าผมจะพูดว่าเป็นดวงใสนะเพราะว่าพูดไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็สับสนกันหมดนักศึกษาจะนึกอะไรก็ได้ที่เราลืมเรื่องอื่นนะ อย่างเมื่อวานก่อนก็นึกเป็น iPhone 5s ขึ้นมาเลย เนี่ยที่เราชอบนึกแล้วเราลืมเรื่องอื่นไปได้ นึกอะไรขึ้นมา แล้วก็ใหญ่เล็กนึกเอาเพราะว่าจินตนาการเนี่ยมันเอาเข้าได้อยู่แล้วไม่ต้องห่วง เดี๋ยวต้องท่องด้วยต้องท่องว่าหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งใสในใสเนี่ยคือต้องทำไมต้องท่องด้วยคือถ้าเรานึกอย่างเดียวเดี๋ยวมันก็ลืมอ่ะ เนี่ยนึกด้วยท่องด้วย ช่วยกันช่วยกัน นึกไปนึกของอะไรก็ได้เอาจมูกเรา สีก็สีแดงสีเหลืองสีเขียว สีขาว หรือสีใสๆเนี่ยนึกเอา นี่หลับตาไปเนี่ยก็หลับตาไปเบาๆ แล้วนึกเบาๆ นี่ถ้ายังทำอะไรไม่ได้เลยนะก็นึกไปด้วยนะว่า เราลองจินตนาการเนี่ยที่เรานั่งลงไปเนี่ยเราเหลือคนเดียวในโลกนี้แล้ว นึกดูสิ จะนั่งอยู่กลางทุ่งหญ้าก็ได้ กลางทุ่งนาก็ได้ที่โล่งๆอ่ะ แต่มันยังอึดอัดอยู่นึกว่านั่งอยู่ในจักรวาลนี้คนเดียวก็นึกเอาเพื่อจะได้ตัดปัญหาของคนข้างๆไปเงี้ย จินตนาการว่าเรานั่งอยู่คนเดียวในจักรวาลนี้เลยเนี่ย โล่งไปหมดมีเราคนเดียว อย่าลืมนะนึกของดวงใสหนึ่งดวงนักศึกษาจะนึกอะไรก็ได้แต่ผมจะพูดว่าดวงใสนะ ส่งใจเราเนี่ยไปกลางของที่เรานึกเนี่ยท่องหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งใสในใส นึกเบาๆท่องเบาๆต่อไปเลื่อนไปฐานที่สองคือตาของเรา ตาเราเนี่ยมีหัวมีหางใช่ไหมตรงหัวตาน่ะมันดูรูปเมื่อกี้เนี่ย หรือตรงที่เราร้องไห้น้ำตาไหลออกมาเนี่ย ส่งใจไปกลางดวงของเราหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งใสในใส ต่อไปเลื่อนไปไว้ที่กลางหัวเราฐานที่สามเนี่ย เวลาจินตนาการเนี่ยนึกเอานะไม่ต้องไป วัดขนาดเป๊ะเป๊ะเป๊ะเหมือนในรูปเมื่อกี้หรอกคือนึกว่ามันอยู่ในหัวก็แหละโอเคแล้ว ประมาณการประมาณเอา บางคนถ้านึกไปแล้วก็ได้ก็โอเคถ้าบางคน ยังนึกไม่ไปก็เหลือกตากลับมาดูรูปเมื่อกี้หน่อยความเห็นมันจะกลับข้างใน แล้วส่งใจไปกลางดวงสายท่องใจหยุดใจหยุดนิ่งในนิ่งใสในใส ต่อไปจากฐานที่3ไปฐานที่7ในท้องเราเนี่ย ก็เลื่อนลงไปจาก3ไป7กะว่ามันอยู่เหนือสะดือ2นิ้ว ทีนี้เทคนิควิธีนะคือจาก3ไป7เนี่ยเลื่อนเอาทีเดียวนะ คือความรู้สึกของเราบางทีจะหลอกมันหลอกตัวเองอะว่ามันเอียงว่ามันไม่ตรงอะไรเงี้ยปล่อยมันเลยปล่อยมันเลย เอาทีเดียวมันตรงแหละแต่บางทีเราหลอกตัวเองเพราะนั้นเอาตรงนั้นเลยอย่าส่ายไปส่ายมา การที่เราส่ายไปส่ายมามันก็ไม่หยุดสักทีในใจเนี่ย วิธีฝึกอันนี้คือต้องการใจให้หยุดเป็นหนึ่งเดียวศัพท์ก็ว่างั้นน่ะ อันนี้ท่องไป หยุดในหยุดนิ่งในนิ่งใสในใส ไม่ว่านักศึกษาจะคิดเป็นของอะไรจินตนาการเป็นของอะไรก็แล้วแต่ สักพักเดียวเนี่ยมันจะเห็นดวงใสในท้องเรา ตรงเหนือสะดือ2นิ้วเนี่ย เอาค่อยทำไป หนึ่งนึกเบาๆ ท่องเบาๆ ขอย้ำหน่อยว่าไอ้ดวงใสดวงนี้เนี่ยมันอยู่ในท้องของเรามานานแล้วนะตั้งแต่เราเกิดมาเนี่ย ทีนี้เราไม่เคยสนใจก็มันเนี่ยมันก็เลยไม่เห็นพูดง่าย วันนี้เนี่ยเราสนใจก็มันเข้ามันถึงเห็นจำไว้นะหนึ่ง ไอ้ดวงใสดวงนี้มันอยู่ในท้องมานานแล้วถ้าเราเข้าใจแล้วอย่างเงี้ยมันจะเห็นทันทีเนี่ยแต่ว่าจะชัดไม่ชัดอีกเรื่องนึง อ๋อมันเคยอยู่ตรงนี้มันของอยู่ตรงนี้มานานแล้วดวงใสดวงแรกเนี่ยที่เราจะเห็นเนี่ย <coughs> มันจะเท่าฟองไข่แดงของไก่อะพูดง่าย จินตนาการไปท่องไปหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งใสในใสนึกไป ทีนี้ปัญหามันจะเกิดหลายอย่างนักศึกษาเนี่ยหนึ่งเราจะอยู่ช่วงวัยรุ่นใช่ไหม ใจก็เผลอไปเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นอะไรไปเรื่อยเนี่ย อันนี้คุณต้องคิดในแง่ของเหตุผลว่าเราจะคิดเรื่องนั้นต่อไปหรือว่าจะฝึกก่อน เพราะว่าเวลามีทั้งหมด24ชั่วโมงเนี่ย ใช่ไหม เราจะมัวนึกเรื่องที่เรานึกต่อไปเนี่ยหรือจะฝึกก่อนเพราะว่าฝึกก่อนเนี่ยไม่เคยเกิน20นาทีที่ฝึกเนี่ย เสร็จเวลาแล้วก็เข้าไปนึกเนี่ยต้องทำใจให้ได้ บางคนก็นึกเพลินไปเลย อย่างเงี้ย บางคนก็มีเรื่องความสุขก็นึกไปนั่นแหละ คิดเอาว่าอย่างในแง่เหตุผลน่ะ บางคนก็มีเรื่องความทุกข์ตัดไม่ได้สักทีนึงคิดนั่นแหละคิดแล้วคิดอีก คิดตั้งวันวันตั้งหลายเที่ยว มาทำใจซะหนึ่ง อย่างที่ผมบอกเนี่ย เราฝึกไปก่อนไม่ดีหรือไง ใช่ไหมเพราะว่า ผมก็พูดอยู่เงี้ยผมมัวคิดเรื่องอื่นเงี้ยก็ปวดหัวไปอีกเงี้ยลักษณะแบบนี้ ค่อยนึกขึ้นมา โดยปกติเนี่ย ที่ผมสอนไปเนี่ยมันเห็นทุกคนนักศึกษารุ่นเนี่ยเพราะผมสอนมาเป็นสิบสิบปีแล้วเนี่ย ถ้าหยุดใจเรื่องอื่นได้นะ <coughs> หมายความว่าถ้าเราไม่คิดเรื่องอื่นนะถ้าเรามัวคิดเรื่องอื่นเรื่องอื่นอยู่เนี่ยไม่มีทางสำเร็จอ่ะ จินตนาการมา หยุดในหยุดนิ่งในนิ่งใสในใสเดี๋ยวจะวัดผลนะวัดผลคือถามมันต้องถามเด็กเมื่อกี้ที่ฉายวิดีโอเมื่อกี้เนี่ย อีกอย่างหนึ่งพอเราหลับตาไปแล้วเนี่ย ฝึกไปแล้วแป๊บนึงเนี่ย ร่างกายมันเหมือนจะลอยขึ้นบางคนน่ะเหมือนจะจมลงอย่างเงี้ย หรือว่า เหมือนตัวจะโคลงเคลงเนี่ย จะเกิดเหมือนกันปล่อยมันนะเพราะว่าเรานั่งโต๊ะเราอยู่ใช่ไหมเมื่อกี้เนี่ยคิดในแง่เหตุผลเนี่ย มันก็ไปฝืนมันไงปล่อยมันมันไม่ไปไหนหรอกเพราะว่าเรานั่งโต๊ะของเราอยู่ก่อนจะฝึกเนี่ย พอร่างกายเราเป็นอย่างนั้นเนี่ยคือเราจะเห็นดวงใสในท้องปุ๊บ พอไปเห็นอย่างนั้นปุ๊บมันก็ ฝืนตัวเองมันก็ไม่เห็น ปล่อยมันไปเลย ค่อยๆท่องมาหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งใสในใส นึกเห็นดวงใสในท้องเราเหนือสะดือสองนิ้วนี่บางคนมันง่วงใช่ไหมเนี่ยเห็นอยู่เนี่ยโงกไปโงกมาเนี่ย คนที่ง่วงเนี่ย ในทางแก้ปัญหาคือหนึ่ง พยายามฝืนมันหน่อย ถ้ามันฝืนไม่ได้ก็นั่งตั้งท่ามันดีๆแล้วหลับไปเลยเพราะวิชานี้ส่วนใหญ่มันจะตื่นมาทันมันหลับไม่นานหรอก แล้วบางคนก็บอกว่า มันหลับสนิทดีด้วย ถ้าง่วงเนี่ยพยายามฝืนหน่อย ฝืนไม่ได้ก็ตั้งใจหลับไปเลยแต่อย่าให้ร่วมโต๊ะแล้วกันนั่งให้ดีหน่อย เพราะว่า มันจะตื่นมาทันมันง่วงทำไม เราจะวัดผลแล้วนะเวลาวัดผลเนี่ย โตแล้วเนี่ยไม่ต้องลืมตามาดูเพื่อนว่าเพื่อนมันยกหรือไม่ยกนะอย่าทำอย่างนั้นมันไม่ใช่เด็กๆมันโตแล้วเราทำได้ยกขึ้นมาทำไม่ได้ไม่ต้อง วัดผลครั้งที่หนึ่ง ตอนนี้นักศึกษาคนไหนนะถ้าคิดว่าเธอเห็นดวงใสในท้องแล้วนะชัดไม่ชัดไม่เป็นไรนะคือเรามั่นใจว่าเราเห็นได้ดวงใสเนี่ยอาจจะเห็นบางส่วนหรือเห็นแค่เห็นน่ะคือให้รู้ว่ามันเห็นนั่นน่ะ ค่อยๆยกมือขวาบอกหน่อยอย่ายกแรงเดี๋ยวมันตกโต๊ะมันติดโต๊ะ ยกมือขวาขึ้นมา ไม่ต้องลืมตามาดูเพื่อนด้วยว่าคนอื่นมันยกไหม มือลง ต่อไปขั้นต่อไปคือดูกลางดวงใสเนี่ยดูเข้าไปกลางดวงใสเนี่ยมันเห็นจุดเล็กใสอยู่นะไอ้ดวงใสดวงนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะเห็นเท่ากับฟองไข่แดงของไก่นะแต่ถ้าเล็กกว่านี้หรือใหญ่กว่านี้ก็ไม่เป็นไรนะแต่มาตรฐานเป็นแบบนั้น อันนี้ดวงใสเนี่ยมันเป็นของทรงกลมใช่ไหมล่ะมันก็ต้องมีจุดศูนย์กลางมันอยู่อะลองมองไปตรงกลางสิมันจะเห็น มันเล็กมากมันจะเห็นว่ามันใสกว่าตัวอื่นเขาน่ะ ถ้าวิธีนี้ยังทำไม่ออกนึกไม่ได้ก็นึกใหม่ นึกมันจะเป็นเข็มเย็บผ้าเลย แทงไปเลยแทงไปกลางดวงเนี่ยหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งใสในใส นึกเห็นจุดเล็กใสเนี่ย พอเห็นแล้วขั้นต่อไปคือบังคับให้มันอยู่นิ่งๆมันทำยาก วิธีที่ง่ายขึ้นก็คือให้หมุนไปทางขวามือเนี่ยเหมือนเราดินสอปักกระดาษ แล้วหมุนทางขวามืออย่างนั้นน่ะแล้วก็ท่องไปด้วยว่า หมุนขวานะหมุนขวาหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งใสในใสเนี่ยทำไปก่อนรอเพื่อนแป๊บนึง ทำไปก่อน คือดวงใสดวงนี้ถ้าเราเห็นแล้ว เราดองมองไม่เฉยเดี๋ยวมันหายได้ คือใจเราเนี่ยมันจะเผลอไปเรื่องอื่นเดี๋ยวก็รู้ว่ามันเป็นยังไงอ่ะเพราะนักศึกษาเขียนรายงานทุกที เราเห็นดวงใสต้องทำงานมันด้วยคนอื่นตั้งใจทำคนอื่นตั้งใจทำ ไอ้ดวงใสดวงนี้เนี่ยมันอยู่ในท้องของเราถ้าเราใจหยุดเรื่องอื่นคือหยุดคิดเรื่องอื่นเนี่ยมันเห็นทุกคนนั่นแหละเพราะว่าธรรมชาติเป็นแบบนั้น และอายุเราเนี่ยยังเห็นง่าย ถ้าโตกว่านี้เป็นผู้ใหญ่ทำงานแล้วนะอันจะเห็นยากขึ้นยากขึ้น สังเกตดูวิดีโอเมื่อกี้ไหมเด็กพูดปุ๊บมันก็เห็นปั๊บเลยเนี่ย ตั้งใจทำมันเห็นทุกคนน่ะ แล้วมีประโยชน์เยอะเดี๋ยวจะรู้ว่าประโยชน์มันเป็นยังไง นึกเบาๆท่องเบาๆเรื่องอื่นให้ลืมไปก่อน โมโหใครมาก็ให้ลืมไปก่อน ตัวเองก็ห้ามโมโหนะไม่ใช่พอฝึกไปปุ๊บอ้าว ใจไปเผลอเรื่องนู้นแล้วก็ยั่วตัวเองอย่าทำอย่างนั้น ให้อภัยตัวเองเรื่องนี้ถ้าเรายั่วอะไรขึ้นมาไม่ได้เลย มันของฝึกใหม่ต้องคิดเงี้ยคิดในแง่เหตุผลว่า อย่างแง่ positive ด้วยคิดในแง่บวกด้วยเอามันก็ของฝึกใหม่ธรรมดาอย่างเงี้ย เอาต่อไปว่าผลครั้งที่สองนะ คนยกมือครั้งที่หนึ่งไปแล้วเนี่ยไม่ต้องยกใหม่นะผมจะนับไว้ว่ามันเห็นกี่คนแล้ว ตอนนี้นักศึกษาท่านใดคิดว่าเห็นดวงใสในท้องแล้วชัดไม่ชัดไม่เป็นไรนะอาจจะเห็นบางส่วนก็ได้นะแต่ถ้าเรามั่นใจว่าเราเห็นแล้วค่อยๆยกมือขวาบอกหน่อย อย่ายกเร็วเพราะมือจะโดนโต๊ะ ค่อยๆยก มือลงเก่งมาก เอาขั้นต่อไป มองไปกลางดวงใสนึกเห็นจุดเล็กใสมันจะอยู่เพราะว่าของทรงกลมเนี่ยมันต้องมีจุดเล็กใสอยู่และมันใสที่อื่นมันจะเห็นน่ะ ถ้านึกงี้ไม่ได้ก็นึกว่าใจเป็นเข็ม เข็มเย็บผ้าแทงไปกลางดวงเลยหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งใสในใสนึกเห็นจุดเล็กใส เห็นแล้วบังคับให้มันอยู่นิ่งโดยวิธีหมุนทางขวามือก็ท่องว่าหมุนขวานะหมุนขวาหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งใสในใสนะต่อไปนะ นึกให้ดวงของเราเนี่ยที่เรานึกอยู่อย่างนี้เมื่อกี้เนี่ย นึกให้มันใหญ่ขึ้นมาสิ แล้วก็นึกให้เล็กเท่าเดิมทำนี้ทำได้ไหม ไอ้คำว่านึกว่าให้ใหญ่ขึ้นนี่นะ นึกให้ใหญ่กว่ามหาลัยก็ได้นะนึกให้ใหญ่กว่าโลกก็ได้นะ นึกให้ใหญ่กว่าจักรวาลก็ทำได้นะลองทำนี้ คือนึกให้มันใหญ่ขึ้นมา แล้วก็นึกให้เล็กเท่าเดิม ทำได้ถือว่าเก่งมากนะถ้าทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไร แต่อย่าลืมหมุนจุดไปทางขวามือว่าหมุนขวาหมุนขวาหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งใสในใสท่องคาถานี้ด้วยเพราะบางคนมันยังหงุดหงิดหงุดหงิดท่องว่าดับอธิษฐานแล้วก็ถอนปาฏิหาริย์ ถอนปาฏิหาริย์ดับอธิษฐานเนี่ยมันก็จะใสขึ้นสว่างขึ้นหายหงุดหงิดขึ้น คนอื่นตั้งใจทำนะเวลาผมพูดเนี่ยผมจะพูดซ้ำไปซ้ำมานะคนไหนปฏิบัติได้เลยขั้นตอนแล้วก็ทำของเราไป แต่บางคนมันทำไม่ได้ก็พูดซ้ำไปซ้ำมา วิชานี้ย้ำใหม่นะวิชานี้นะหนึ่งนึกดวงใสเข้าจมูกเราผู้หญิงข้างซ้ายข้างขวา มันจะหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งใสในใสเลื่อนที่ตาของเรา ผู้หญิงซ้ายชายขวาหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งใสในใส เลื่อนไปกลางหัวเรา กะกะเอาหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งใสในใส เลื่อนไว้ในท้องเรากะกะว่ามันอยู่ในสะดือ2 นิ้ว 2 นิ้วมือของใครมันน่ะ พอใจนิ่งดีแล้วปุ๊บมันก็จะเห็นดวงใสนี่แหละ คนที่เห็นแล้วทำไป หยุดในหยุดนิ่งในนิ่งใสในใสหมุนขวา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 นึกให้ดวงใสมันใหญ่ขึ้นให้นึกให้เล็กลงเพื่อไม่ให้ลืม เพื่อไม่ให้เผลอใจไปเรื่องอื่น หมุนขวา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 ด้วย เอาต่อไปว่าผมอีกครั้งนะครับครั้งที่3นะครั้งสุดท้ายนะคนยกมือไปแล้ว2 ครั้งแรกไม่ต้องยกใหม่นะเพราะผมจะนับไว้ ตอนนี้นักศึกษาท่านใดเพิ่งเห็นดวงใสในท้องชัดไม่ชัดไม่เป็นไรยกมือบอกหน่อยค่อยๆยกมือบอกหน่อย ยกแรงมันจะโดนโต๊ะ เก่งมากมือลง รีบๆทำเพราะเขารออยู่ มองไปกลางดวงให้เห็นจุดเล็กใสหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งใสในใส ถ้าวิธีนี้มันไม่ได้ก็นึกใหม่ นึกว่าใจเป็นเข็ม แทงไปกลางดวงอ่ะหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งใสในใสนึกเห็นจุดเล็กใส เห็นแล้วให้หมุนไปทางขวามือท่องว่าหมุนขวานะหมุนขวาหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งใสในใส หมุนขวานะหมุนขวาหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งใสในใสดับอธิษฐานถอนปาฏิหาริย์ถอนปาฏิหาริย์นะดับอธิษฐานนะต่อไปนะ ทำขั้นตอนต่อไปอันนี้คือขั้นตอนแรกที่เห็นดวงใสเนี่ย ขณะนี้นะเรากำลังส่งใจของเราเนี่ยไปกลางดวงใสมาจุดเล็กใสกลางดวงเนี่ยของเราเองนะมันเท่าฟองในท้องไก่เนี่ย จุดเล็กใสมีจุดเดียวอ่ะ ส่งใจให้นิ่งไปอีกจุดเดียวนี่แหละหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งใสในใสแล้วก็นึกสิตั้งใจนึกนึกให้จุดเล็กใสเนี่ยมันว่างออกไปท้องเราเนี่ยจะใหญ่โตมโหฬารเนี่ยท้องเราเนี่ย ใหญ่เป็นจักรวาลเลยพูดง่ายๆนะความรู้สึกจะเป็นงั้น แล้วจะเกิดกายของพระเจ้าหรือกายธรรมเนี่ยหนึ่งองค์ก็จะเรียก คนไหนเป็นศาสนาคริสต์ก็คือกายพระเจ้าของเรานี่แหละ หรือกายธรรมเนี่ยพระเจ้าถ้ามีก็สร้างเราเหมือนท่านน่ะ เหมือนคน นะนั่งหันหน้าทางเดียวกับเรา ขนาดเนี่ยถ้า5 วาใคร5 วามัน5 วาของเราเนี่ยใหญ่กับเราไปอยู่ในท้องเราได้ ย้ำใหม่นะ พอเรานึกให้จุดเล็กใสมันว่างออกไปเนี่ยท้องเราก็จะใหญ่โตมโหฬารและเกิดกายธรรมหรือกายพระเจ้าหนึ่งองค์ในท้องเรา กายนี้ต้องเป็นสีขาวไปเท่านั้นสีอื่นไม่ได้แล้วเหลืองไม่ได้แล้วอะไรไม่ได้แล้วและต้องหันหน้าไปทางเดียวกับเรา เหมือนเราซ้อนมอเตอร์ไซค์เพื่อนอย่างเงี้ยหันหน้าอย่างนั้นน่ะแต่อันนี้อยู่ในท้องเรานะ แล้วก็ต้องเห็นเต็มตัวด้วยไม่ควรจะเห็นแค่เศียรเห็นแค่ไหล่เห็นแค่ขาไม่ใช่นึกเห็นเต็มตัว ถ้าไม่ใช่แบบนั้นให้นึกเอาท่องใหม่ว่า ท่องว่าดับอธิษฐานถอนปาฏิหาริย์ถอนปาฏิหาริย์ดับอธิษฐานหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งใสในใสเนี่ยนึกให้ท่านใสขึ้นมานึกให้หันหน้าทางเดียวกับเรา นึกให้เห็นเต็มตัว ต่อไปส่งใจมองจมูกของท่านผู้หญิงข้างซ้ายข้างขวานะอย่าลืมหยุดในหยุด มองให้ตาท่านหยุดในหยุด มองให้จอประสาทกลางหัวท่านหยุดในหยุดมองไปท้องท่านหยุดในหยุดเห็นดวงธรรม ส่งไปที่กลางดวงธรรมหยุดในหยุดเห็นจุดเล็กใส เห็นแล้วก็เหมือนเมื่อกี้เนี่ยให้หมุนขวามือใหม่ต้องว่าหมุนขวาหมุนขวาหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งใสในใสใหม่ทำไปก่อนรอเพื่อนแป๊บนึง คนอื่นเผื่อจะฟังไม่ชัดหรือว่ายังทำไม่ทันเนี่ย พอเราเห็นดวงใสแล้วเนี่ยมันต้องเห็นกายด้วย แต่เห็นดวงใสถือว่าเก่งมากนะคนเนี่ย วิธีการคือหนึ่งพอเห็นดวงใสปุ๊บส่งใจไปกลางดวงใสหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งใสในใสนึกเห็นจุดเล็กใส แต่อันนี้มันใช้ไม่ได้ก็นึกว่าจะเป็นเข็มเย็บผ้าแทงไปกลางดวงหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งใสในใสนึกเห็นจุดเล็กใส เห็นแล้วก็ตั้งใจนึกให้จุดเล็กใสว่างออกไปท้องเราก็จะใหญ่โตมโหฬารน่ะความรู้สึกของเราเนี่ย แล้วก็จะเห็นกายธรรมหนึ่งองค์ในท้องเรากายธรรมองค์นี้ต้องเป็นสีขาวใสเท่านั้นหันหน้ามาทางเดียวกับเรา แล้วก็ควรจะเห็นเต็มตัว ถ้าไม่ใช่แบบนี้มันก็ผิดให้แก้ซะวิธีแก้ท่องว่าดับอธิษฐานถอนปาฏิหาริย์ ถอนปาฏิหาริย์ดับอธิษฐานหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งใสในใส นึกให้ทันใสขึ้นมานึกให้หันหน้าทางเดียวกับเรา นึกให้เห็นเต็มตัวแล้วก็ส่งใจเรามองจมูกท่านหยุดในหยุด มองให้ตาท่านหยุดในหยุด มองให้จอประสาทกลางหัวท่านหยุดในหยุดมองไปท้องท่านหยุดจนเห็นดวงธรรมของท่าน ส่งที่นี่ไปกลางดวงธรรมหยุดจนเห็นจุดเล็กใส ต่อไปนะ ขณะนี้เรากำลังมองที่จุดเล็กใสกลางดวงธรรมของกายธรรมขนาด5 วานะ นึกให้จุดเล็กใสว่างไปจะเกิดกายธรรมองค์ใหม่หน้าตักกว้าง10 วาของเรา คือวาใครวามันนั่นน่ะ10 วาของเราเองเนี่ยต่อไปมองจมูกของท่านหยุดในหยุดมองให้ตาท่านหยุดในหยุดมองให้จอประสาทกลางหัวท่านหยุดในหยุดมองไปท้องท่านหยุดในหยุดเห็นดวงธรรม ส่งอย่างนี้ไปกลางดวงธรรมหยุดในหยุดเห็นจุดเล็กใส นึกให้จุดเล็กใสว่างไปเกิดกายธรรมอีกองค์แล้วหน้าตักกว้าง15 วาของเรานะ15 วาของเรานี่ใหญ่ห้องนี้แล้วใหญ่กว่าแล้ว ต่อไปองค์สุดท้ายมองจมูกของท่านหยุดในหยุดมองให้ตาท่านหยุดในหยุดมองให้จอประสาทกลางหัวท่านหยุดในหยุดมองไปท้องท่านหยุดหยุดเห็นดวงธรรม ส่งอย่างนี้ไปกลางดวงธรรมหยุดในหยุดเห็นจุดเล็กใส นึกให้จุดเล็กใสว่างไปเกิดกายธรรมอีกองค์หนึ่งหน้าตักกว้าง20 วาของเรา เอาต่อไปแป๊บหนึ่ง มองจมูกของท่านหยุดในหยุดมองให้ตาท่านหยุดในหยุดมองให้จอประสาทกลางหัวท่านหยุดในหยุดมองไปท้องท่านหยุดหยุดเห็นดวงธรรม ส่งนี้ไปกลางดวงธรรมหยุดหยุดเห็นจุดเล็กใส เห็นแล้วให้หมุนทางขวามือแล้วถ้าว่าหมุนขวาเนี่ยหมุนขวาหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งใสในใสนะหมุนขวาเนี่ยหมุนขวาหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งใสในใสท่องให้เร็วขึ้นท่องเองอ่ะ พอท่องเร็วๆแล้วก็ใจเรานิ่งดีแล้วลองถามดูสิ คือนักศึกษาชอบสงสัยว่าไอ้ที่เห็นเนี่ยมันจริงไม่จริงลองถามก่อนลองคุยอ่ะขอบอกให้ทรงโปรดแล้วก็ถามอ่ะ หนึ่งมันจะได้คลายมันจะได้ตัดปัญหาไปได้อันหนึ่งว่าเห็นจริงหรือไม่จริงเพราะเราคุยได้ ขอบอกให้ทรงโปรดจะเรียนจบไหมเนี่ยไอ้ปริญญาตรีเนี่ย จะมีงานทำไหม ถามหลายๆเรื่องนึกเอาถามหลายๆเรื่อง เป็นผู้หญิงก็ เนื้อคู่มันเกิดมาไหมเนี่ยจะได้แต่งงานไหมชาตินี้ถามนี่นะ ถามหลายๆเรื่องเราสงสัยถามนั้น เพราะบางคนมันสงสัยนะเอ๊ะอาจารย์เห็นแล้วเนี่ยของจริงหรือเปล่าอย่างเงี้ยเขาสงสัยอย่างเงี้ย ปกติเนี่ยพุทธเจ้าเนี่ยเอ้ยไม่ใช่กายธรรมในท้องเนี่ยนะพุทธเจ้าหรือพุทธเจ้าของเรานี่นะพุทธเจ้าของเรานี่นะจะตอบมานะเป็นภาษาไทยเลยถ้าใครสงสัยเดี๋ยวถามทีหลังเป็นภาษาไทยแหละ ทุกครั้งที่ตอบเนี่ยแต่ปากท่านไม่ขยับนะเมื่อวานก็เขียนมาแล้วว่าสงสัยอีก ได้ยินเสียงแต่ปากไม่ขยับเอ๊ะนึกเองหรือเปล่าอีก เป็นภาษาไทยเนี่ย ถ้าไม่ได้ยินเนี่ยทำใหม่ครั้งหนึ่งคือหมุนจุดตรงไหนทางขวามือใหม่หมุนขวาหมุนขวาหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งใสในใสใหม่ ท่องเร็วๆเข้าแล้วถามใหม่ครั้งหนึ่งขอบอกให้ท้องโปรดถามเราอยากรู้อะไรก็ถามดิ ญาติพี่น้องตายไปแล้วไปไหน ทำแบบนี้เนี่ยมันได้บุญไหมถามเรื่องนึกเอาก็ถามเอาแต่งงานทำไหมจบไหม อย่างเงี้ย ถ้าจะไม่ได้ยินอีก วิธีสุดท้ายคือให้ ถามเขาบอกว่าขอพระทรงโปรดถามว่าถ้าใช่พยักหน้าบอกผมหน่อยบอกหนูหน่อยแล้วก็ไงว่าไป หรือยกมือบอกหนูหน่อยก็ได้ว่าวิธีนั้นน่ะ เอาลองทำดู แล้วจำไว้ด้วยว่าตั้งแต่เรานั่งมาเนี่ยเป็นยังไงเขียนอันเนี้ยเขียนอันเนี้ยที่จะเขียนส่งเนี่ย ให้เขียนเนี่ยหนึ่งอย่าลืมมีบทนำ แล้วก็เนื้อหาแล้วก็สรุปเนี่ย ที่เรานั่งตั้งแต่หลับตามาเลยเนี่ยมันเป็นยังไงล่ะเราเขียนไปเนี่ย คนไหนเห็นกายธรรมพอวาดรูปได้ก็วาดรูปให้ดูหน่อย ถ้าจะตอนส่งเนี่ยจะได้คะแนนนะแล้วก็ มีปัญหาอะไรก็ให้เขียนมาด้วย จะให้คะแนนตอนนู้นด้วยก็เป็นคะแนนนี่แหละ อยู่การเขียนน่ะ